ပြန်ခွင့်ရရလို့ပြန်ရမယ်ဆိုအလည်ပဲပြန်မယ်ဒီမှာပဲနေမှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကလေးတွေပညာရေးရှိတယ်ကလေးကဒီမှာကျောင်းထားတာတော့သူ့ရှိပြန်ကြည့်ရမယ်ရွာပြန်တော့
แรงงานเนาะทุกทุกแรงงานเลยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเนาะความเหมือนในที่นี้คือการไปหารายได้ที่สูงกว่า ไม่ว่าจะเป็นแรงงานเมียนมาที่เข้ามาทำงานประเทศไทย คนไทยไปอิสราเอล แรงงานที่ไปเกาหลีก็ได้รายได้ที่ดี แล้วก็คุณภาพที่ดีสำหรับครอบครัวของเขา ชัยวัฒน์อินตะนะครับก็เป็นคนทำงานในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ส่วนใหญ่ก็จะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของแรงงาน เป็นแรงงานโยกย้ายส่วนใหญ่เลยเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับก็จะมาจากประเทศเมียนมาที่อพยพเข้ามาหรือว่าย้ายเข้ามาทำงานในพื้นที่อำเภอแม่สอด กลุ่มแรงงานในที่นี้ก็ทั้งกลุ่มแรงงานที่มีบัตรมีเอกสารแล้วก็ไม่มีเอกสาร ส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะทำงานภาคการเกษตรนะครับโรงงานเนาะแล้วก็ก่อสร้างรวมถึงสถานบริการอย่างเช่นร้านอาหารห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับในพื้นที่เนาะส่วนใหญ่ก็จะไม่มีเอกสารเยอะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ชายแดนที่แรงงานเองเนี่ยมาอาศัยอยู่นานแล้วแล้วก็ไม่มีเอกสารทั้งฝั่งประเทศต้นทางแล้วก็ฝั่งไทย
အစင်ကတော့ပြေလိုက်မပြေလိုက်ပေါ့
ဒါမှ ကိုဗမာ ပြည်မှာ လှုပ်ရှားရတာ နဲ့ဒီမှာနဲ့ဆိုဒီမှာနည်းနည်းအဆင်ပြေတယ်ခေါ်တာပေါ့နော်။ကို
အစင် တောင်းရ ပေါ်ခြင်းကြတော့ အစင်ပြေ
อืม
ကြောဒီမှာကျတော့အလုပ်ဒီဘာတွေမရှိကြဘူးလေ။ဗမာ ပြည်မှာကျတော့အလုပ်ပါတယ်ဒီမှာကျတော့အခုလိုစိုက်ရေးပျိုးရေးတွေကိုလိုက်လုပ်အဲ့လိုတော့ရှိတယ်။
ဟုတ် အလုပ်ကအမြဲလိုလိုရှိနေအောင်
အမြဲလို့မရှိဘူး
ဒီမှာလေ
မရှိဘူး။
မရှိဘူး ဒါပေမဲ့
အခုဆို အလုပ်ကိုမလုပ်ရဘူးတစ်လလောက်ရှိပြီ။
กลุ่มแรงงานข้ามชาติเหล่านี้หรือว่ากลุ่มผู้โยกย้ายถิ่นฐานเนี่ยที่มาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเข้าไม่ถึงในเรื่องของการบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพหรือด้านการขอความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยครับผมหน่วยงานเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะครับก็จะคอยที่จะคอยลงให้ความรู้กับกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในชุมชนอาจจะด้วยว่าเขาติดในเรื่องของภาษาในการสื่อสารซึ่งกันและกันนะครับบางทีประชาสัมพันธ์ไปเป็นภาษาไทยใช่ไหมเขาก็อาจจะไม่รู้เรื่องว่าเอ้ยมันมีบริการยุ่นในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพด้านการศึกษาการแจ้งเกิดของเด็กในชุมชนรวมถึงผู้ปกครองทั้งแรงงานชายหญิงและก็ แอล จี บี ที ทั่วไปเนี่ยต้องเข้าถึงบริการประเภทไหนบ้างแต่ละองค์กรในภาค เอ็น จี โอ เอกชนเนาะรวมถึงณตอนนี้ครับก็จะมีหน่วยงานเนาะจากภาครัฐนะครับหลายๆหน่วยงานเลยเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับกลุ่มแรงงานเหล่านี้เพื่อให้เขาได้เข้าถึงบริการต่างๆเนาะในพื้นที่
ပြန်ခွင့်ရလို့ပြန်ရမယ်ဆိုအလယ်ပဲပြန်မယ်ဒီမှာပဲနေမှာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကလေးတွေပညာရေးရှိတယ်ကလေးကဒီမှာကျောင်းထားတာတော့သူ့ရှိပြန်ကြည့်ရမယ်ရွာပြန်တော့ဘူးလေ
တူတူပဲမလည်း
အော် ဒီလည်းကြောင်းနေတယ်။
မလည်းသူ မနေဘူး အိမ်အောင် ကြပါရင် မတယောက်တည်းလှုပ်စားနာ။
မနေ ဘူးဒီမှာ ပဲနေ။
เวลาเราไปเจอกับกลุ่มแรงงานเนี่ยเราก็เราเราไม่อยากถามเราไม่อยากที่จะแบบจะคุยในเรื่องที่แบบว่าเอออยากกลับไหมหรือไม่อยากกลับเนาะแต่เพียงแต่ว่าสัญญาณที่เขาส่งมาเนี่ยกลุ่มเด็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดที่นี่แล้วเนาะมันคุ้นชินกับพื้นที่ประเทศไทยไปแล้วเขาก็จะไม่ได้คิดว่าเอ้ยฝั่งประเทศต้นทางหรือฝั่งเมียนมานั้นเป็นยังไงอยากจะกลับหรือไม่อยากจะกลับเนาะแต่ในส่วนวัยทำงานเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่าเขามาทำที่ไทยดีกว่าเขาไม่อยากกลับไปหรอกแล้วก็เขาก็หาทางทำงานในพื้นที่ประเทศไทยนี่แหละดีกว่าที่จะกลับไปฝั่งนู้นเนาะถ้าเป็นวัยผู้สูงอายุที่เราไปคุยด้วยก็มีบ้างบางส่วนที่เอออยากกลับเนาะอาจจะด้วยฉันแก่แล้วฉันอยากจะกลับไปที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบางส่วนก็ไม่อยากกลับเนื่องจากว่าเฮ้ยฉันมาอยู่ที่นี่แล้วอ่ะฉันจะใช้ชีวิตสุดท้ายที่นี่ในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาจะมีกลุ่มแรงงานที่อยู่ในในชั้นกลางของของของประเทศไทยเนาะก็สมุทรสาครสมุทรปราการกรุงเทพเนี่ยครับผมมีการอย่างเช่นปิดโรงงานเลิกเลิกจ้างแล้วผลักดันให้กลุ่มแรงงานเหล่านี้ครับต้องกลับบ้านเนาะแต่พอกลับบ้านแล้วเขาก็จะไปออกันอยู่แถวอำเภอแม่สอดนะคะก็จะทำให้กลุ่มแรงงานที่ที่ที่มาจากฝั่งส่วนกลางของประเทศเนี่ยประเทศเราเนี่ยเนาะไปไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ก็ทำให้มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็จำนวนเหล่านี้ก็หลุดเนาะก็คือหลุดออกไปจากหลุดหลุดจากการขึ้นทะเบียนแรงงานอย่างเงี้ยครับก็ก็อาจทำให้เขาใช้วิถีชีวิตอยู่ในชุมชนโดยที่ไม่มีเอกสารใดๆในฐานะคนที่ทำงานอนาคตจะมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นเนาะเนื่องจากด้วยพื้นที่อำเภอแม่สอดเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แรงงานสามารถที่จะข้ามมาอาศัยอยู่ได้เนาะแล้วก็อันที่สองด้วยเหตุการณ์ทางฝั่งประเทศต้นทางเองเนี่ยมีการสู้รบสงครามเนาะทำให้กลุ่มแรงงานเหล่านี้ครับหรือว่ากลุ่มแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยอพยพที่จะมาหางานทำมาอาศัยอยู่อาจจะด้วยความปลอดภัยของเขาเองอาจจะด้วยหารายได้ที่มันสูงขึ้นแรงงานที่เข้าวัยทำงานมากขึ้นเนาะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเด็กที่เกิดเนาะจากผู้ปกครองที่เป็นกลุ่มผู้โยกย้ายถิ่นฐานนะครับอาศัยอยู่เวลานานแล้วเนี่ยพอโตขึ้นเด็กก็จะเข้าสู่วัยทำงานเยอะขึ้น พอแรงงานมากขึ้นนะครับ การบริการเองเนี่ยก็จะเข้าถึงได้ยากในเรื่องของแรงงานที่ไม่มีเอกสาร ไม่มีเอกสารทั้งฝั่งเมียนมาเอ่ยทั้งฝั่งไทยเอ่ยเนี่ยก็จะทำให้ตัวแรงงานเหล่านี้เป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายในพื้นที่เนาะเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายก็คือไม่มีเอกสารในการทำงาน อาจจะเนาะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เขาอะเข้าสู่ในกระบวนการการค้ามนุษย์ เข้าสู่ความเสี่ยงที่เขาจะ ถูกตัดค่าแรง ไม่ได้รับการศึกษา อย่างที่เขาจะต้องได้รับ ฝั่งแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลเนาะแล้วก็กลุ่มแรงงานที่เมียนมามาทำงานประเทศไทยเนี่ยความต่างก็คือโอกาสนะโอกาสที่เขาจะได้รับ อ่าอย่างเช่น แรงงานที่อยู่อิสราเอลตอนนี้เนาะ โอกาสที่เขาจะได้รับจากรัฐบาลไทย หรือการช่วยเหลือจากฝั่งไทยเนี่ยมันรวดเร็ว มันมันสามารถที่ปกป้องมันรวดเร็วแล้วมันเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายเนาะเขาสามารถที่จะพากลับมาได้เลยเนาะหรือแม้แต่การส่งข่าวหรือแม้แต่ขอความช่วยเหลือจากฝั่งไทยเนี่ยสามารถที่ทำได้เลยอ๋อแล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มคนไทยที่อยากจะกลับมาประเทศไทยก็สามารถที่จะกลับมาได้เลยเนาะโดยไม่ต้องกังวลใจอะไร แต่ในส่วนของกลุ่มแรงงานโยกย้ายที่อยู่ในพื้นที่แม่สอดเนี่ยเขาจะกลับไปยังประเทศต้นทางเนี่ย เออมันยากแรงงานเนาะทุกทุกแรงงานเลยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเนาะความเหมือนในที่นี้คือการไปหารายได้ที่สูงกว่า การไปหาอาชีพ ที่ มีรายได้ที่สูงกว่าเสมอเนาะไม่ว่าจะเป็นคนแรงงานเมียนมาที่เข้ามาทำงานประเทศไทยก็ ก็ต้องได้ค่าจ้างที่แพง เนาะ มีความเป็นอยู่ที่ มีเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเศรษฐกิจที่ดีในระดับหนึ่งเนาะมีโรงงานมีอะไรอย่างเงี้ย มีการมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่ที่ทำงานได้เนาะอย่างเช่นคนไทยไปอิสราเอลเองอย่างเงี้ยก็ได้รายได้ที่ดีใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นแรงงานที่ไปเกาหลีก็ได้รายได้ที่ดี แรงงานทุกประเภทที่ไปก็คือเขาต้องการ รายได้ที่ดีแล้วก็ คุณภาพที่ดีสำหรับครอบครัวของเขาส่วนใหญ่ที่โยกย้ายมาคือรายได้เนาะรายได้ด้วยแล้วก็ในเรื่องของ เอ่อความปลอดภัยในเรื่องของภัยสงครามที่เกิดจากฝั่งฝั่งประเทศต้นทางของเขาด้วยมันทำให้คนตัดสินใจที่จะ ข้ามอาจจะข้ามมาด้วยถูกกฎหมายอาจจะข้ามมาด้วยการ ผิดกฎหมายหรือหรือหรือเดินข้ามมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ก็เป็นการตัดสินใจของเขาที่ที่เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจที่ทำให้เขาเข้ามา ทำงานที่ประเทศไทยต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมันยังอยู่ในประเทศไงแต่อันนี้มันออกนอกประเทศในด้านการใช้กฎหมายก็ต่างไปจาก ที่เขาใช้อยู่ ทุกๆทุกๆวัน
ဆိုတာကျမတို့ဒီဘက်မှာလည်းကတ်လို့ရတယ်နော်ကိုဘက်ကိုစောင်းမယ်ခြောက်
ถ้ามันจะดีขึ้นอยากจะให้เปิดโอกาสเนาะให้กับกลุ่มคนเหล่านี้สามารถที่จะขึ้นทะเบียนได้ แล้วก็อันที่สองสร้างความเข้าใจให้กับกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่เนาะให้เห็นความสำคัญในการเข้าสู่กระบวนการที่ถูกต้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยมันก็จะยื่นขึ้นอยู่กับ หน่วยงานของรัฐบาลเนาะที่จะลงให้ความรู้สนับสนุนเปิดโอกาส มี service ที่เยอะขึ้นสำหรับกลุ่มแรงงาน เพื่อให้แรงงานเหล่านี้ได้เข้าถึง มันอาจจะเป็นไปได้แต่มันก็ต้องใช้เวลาที่ที่ยาวนานหน่อยเนาะเพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันก็ โอ้มานานมากแล้วเหมือนกัน มันก็ยัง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 หาทางออกไม่ได้
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.